สวัสดีครับ ผมนนท์ชนนนะครับ ตอนนี้ก็อายุ 17 ปีแล้ว เรื่องก็มีอยู่ว่าตอนมต้นนะครับ ช่วงม .1 ม .2 ม .3 เนี่ยผมจะสูงไล่ๆกับเพื่อนมาตลอดเลย แล้วมาช่วงมปลายเนี่ยครับเพื่อนแบบสูงปี๊ดสูงปี๊ดมีแต่ผมอ่ะแบบสูงช้า แบบบางคนก็บอกเป็นเพราะกรรมพันธุ์บ้าง เพราะพ่อผมก็สูงแค่ 168 แม่ก็สูงแค่ 153 ผมก็แบบพยายามทุกวิถีทางแล้วทั้งออกกำลังกายนอนพักผ่อนให้เพียงพอ มันก็ยังไม่สูงขึ้นนะครับ ผมก็เลยลองไป search ในเน็ตดูเจอเว็บไซต์ iamtall เนี่ยแหละครับ แล้วแบบก็ลองสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นี้มาดู กดว่าสูงขึ้นจริงครับ จากสูง 170 ตอนนี้ 174 แล้วครับ ใช้เวลาแค่ประมาณ 2-3 เดือนเอง ก็ต้องขอบคุณเว็บไซต์ iamtall ด้วยนะครับ ที่ทำให้วัยรุ่นกลายเป็นผู้ใหญ่ที่สูงได้ แล้วก็เพิ่มความมั่นใจให้กับผมด้วยครับ แล้วสุดท้ายผมก็ขอฝากผลงานละครของผมด้วยเรื่องแสบจิ๋วป่วนหัวใจนะครับ ทางไทยทีวีสีช่อง 3 ทุกวันจันทร์ถึงพุธเวลา 6 โมงเย็นครับ ขอบคุณครับ